สวัสดีครับ มื้อนี้มากิน
หมกหน่อไม้ใส่หมู
หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่หมู
หมูสามชั้น
กับผักเราก็มีเอา
มา
โอ้
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลย เขาอนุญาตใส่มือ อืมฮ้อน
อืม คำใหญ่มือ
ข้าวก็ฮ้อนตุ้ยๆ
หอม
อืม
ใส่หมูสามชั้นพี่น้อง
เออคำนะฮ้อนๆควันตุ้ยๆ
แซ่บมันใส่ผักอีตู่ ใส่หมู
อืม เอา
กับหอม อืม
เผ็ดบ่
โอ้กลิ่นกับหอม
อืม หมูสามชั้น อ๋อ
โอ้ อืม อืม
แซ่บแห้งพี่น้อง
ความมันใหญ่ อะไรหมู
ข้าวฮ้อนค่ะ เข้ากันเนาะ
อืมครับ หอม
เส้นทำไมก็ยาวยืด
อืม
อืม ครับครับ
โอ้ คือมีหมู อืม อ๋อ กินหน่อไม้
ทำหมดได้เลยพี่น้อง อืมครับ
อืม
มาแซ่บๆกันพี่น้อง